สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่พี่น้องประชาชนคนไทยรู้จักกันดี ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยมีชีวิต อยู่ในเส้นทางธรรมอย่างไร คือพุ่มพวงดวงจันทร์นี่เป็นผู้ที่มาแบบมืดคือเกิดในตระกูลของชาวไร่อ้อยจนๆ ซึ่งมีพี่น้องร่วมท้องถึง10 คน ต้องสู้ชีวิตด้วยความลำเค็ญมาตั้งแต่เด็กๆ เธอเคยเล่าบอกว่าอาหารหลักของพวกเธอก็คือไข่เจียว ซึ่งเป็นอาหารที่มีคุณค่าและราคาถูก ก็เพราะว่าราคาเนื้อหมูนั้น รายได้ของพ่อแม่ไม่อาจจะหามาเพื่อจะซื้อหมูมาให้ลูกกินได้เพียงพอ ก็ต้องกินไข่กันเป็นหลัก การศึกษาของเธอนั้นก็ได้แค่ป.2 ก็ต้องออกมาเลี้ยงน้องเพราะว่าพ่อแม่ไม่อาจจะหาสมุดหนังสือและเครื่องแบบให้เรียนได้ แต่อาศัยว่าเป็นคนความจำดีแม้ว่าจะอ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือ ไม่ได้ แต่ว่ามักจะชอบฟังเพลงลูกทุ่งจากวิทยุแล้วก็จดจำเนื้อเอามาร้องเลียนแบบอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง เวลามีงานวัดเขาประกวดร้องเพลง ก็เข้าไปประกวดก็ได้เงินมาครั้งละ10 บาท20 บาท ก็ดีใจเอามือ มาซื้อไข่เก็บไว้พี่ๆน้องๆได้กิน บางครั้งก็ต้องไปขอวงดนตรีที่เข้ามาเล่นตามงานวัดเนี่ยร้องเพื่อที่จะได้สตังค์ บางครั้งก็ไม่ได้ร้องเพราะว่าคิวเต็ม ในที่สุดก็ได้มาอยู่กับวงดนตรีของไวยพจน์เพชรสุพรรณที่เธอแสดงความกตัญญูด้วยการเรียกว่าพ่อไวยพจน์ทุกคำด้วยการเป็นเด็กซื้ออาหารให้กับพวกนักร้องหางเครื่องได้สตังค์ก็เอามาให้พ่อแม่ เอาเก็บไว้ซื้อของให้พี่ๆน้องๆได้กิน จากการดิ้นรนของเด็กตัวเล็กๆขึ้นเป็นหางเครื่องแล้วก็ได้โอกาสร้องเพลงในวงของไวยพจน์เพชรสุพรรณ ก็ใช้ชื่อว่าน้ำผึ้งเมืองสุพรรณตลอดมา แล้วหลังจากได้อัดแผ่นโดยเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าพุ่มพวงดวงจันทร์ทีนี้ก็เริ่มดังมาเรื่อยๆ แล้วก็เป็นที่ยอมรับของแฟนเพลงทั่วไป จนกระทั่งโด่งดังถึงขีดสุด พุ่มพวงประสบลาภยศสรรเสริญและสุขมาโดยตลอด หลังจากพุ่งขึ้นสู่ความนิยมสูงสุด และแล้วโลกธรรม8ประการฝ่ายบั่นทอนก็ปรากฏผล เมื่อเธอได้อยู่กินกับสามีจนมีลูกชายด้วยกันคนหนึ่ง ทีนี้ลาภเริ่มถอยเพราะว่าสภาวะทางครอบครัวเริ่มระหองระแหง พอลาภถอยยศก็เริ่มเสื่อมตาม ล้มป่วยด้วยอาการภูมิแพ้โรคไต การสรรเสริญต่างๆก็น้อยลงเพราะไปเป็นข่าวซุบซิบนินทาต่างๆแล้วในที่สุดความสุขก็หมดเพราะว่าชีวิต ต้องแยกทางเดินกับสามีซึ่งพุ่มพวงเองก็มีความรักไม่เคยเสื่อมคลาย อาการป่วยนั้นก็ทำให้พุ่มพวง ซึ่งถูกโลกธรรม8ประการเข้ารุมล้อมทรุดลงแล้วตอนนี้เองที่พระท่านกล่าวว่า เมื่อทุกข์ถึงที่สุดแล้วจะถึงสัจธรรม และเมื่อเห็นสัจธรรมแล้วก็จะเห็นตถาคต พุ่มพวงก็เริ่มรู้ดีว่าชีวิตของเธอที่เกิดมา มีแต่ความยากจนคือมามืด ได้พ้นความยากจนนั้นพ้นจากความมืด มาสู่ชีวิตที่มีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นยอดปรารถนา แต่ว่า ทุกอย่างก็กำลังจะสิ้นสุดลงเพราะว่าอาการป่วยของเธอนั้นหมดทางรักษา แม้ว่าจะรักษากับหมอโบราณก็ไม่อาจจะทุเลาได้ เธอก็เลยต้องการให้ชีวิตของเธอที่เกิดมามืดเนี่ย ต้องไปสู่ทางสว่าง เธอก็เริ่มศึกษาธรรมะแม้ว่าจะอ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่ได้ เธอก็เปิดเทปธรรมะฟังแล้วก็เริ่มทำบุญทุกอย่างที่เป็นกุศล มนุษย์เรานั้นพระท่านบอกว่าตอนจุติมา แล้วก็มาเกิดเนี่ยเลือกเกิดไม่ได้ หากแต่เมื่อจะดับจิตนั้นสามารถจะประคองจิตให้ไปสู่สุคติภูมิได้ ด้วยการภาวนาแล้วก็มั่นในธรรมะ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเป็นสรณะ พุ่มพวงผู้มามืดก็ได้ทำใจให้น้อมเข้าสู่ทางธรรม ประคองจิตให้อยู่ในแนวทางแห่งความสงบแล้วก็ทำใจสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นมรสุมชีวิต เมื่อใจเป็นหนึ่งในพระรัตนตรัยแล้วจิตที่เศร้าหมองก็ย่อมไม่จอมจมลงไปในอบายภูมิ เป็นเหตุให้เธอระลึกถึงพระ และในที่สุดจิตก็ทำให้เกิดนิมิต เห็นหลวงพ่อพระพุทธชินราชก็เดินทางไปจังหวัดพิษณุโลก เพื่อนมัสการหลวงพ่อพระพุทธชินราชในพระวิหารในวัดใหญ่ ขณะที่กำลังกราบหลวงพ่อพระพุทธชินราชอยู่นั้น สังขารอันรอวันแตกดับก็แตกดับในตอนนั้นเอง มรณะสัญญาณก็ทำให้พุ่มพวงดวงจันทร์มีอาการช็อกแล้วหมดสติไป อย่างที่ได้กล่าวไว้แล้วว่าคนเรานี่เลือกเกิดไม่ได้แต่สามารถประคองจิตให้ไปเกิดในสุคติภูมิได้ พุ่มพวงดวงจันทร์ก็เหมือนกันเธอสงบจิตกราบหลวงพ่อพระพุทธชินราชทำจิตเป็นหนึ่งในพระรัตนตรัย ดวงจิตแช่มชื่นดังนั้นเมื่อดับจิตอันเปี่ยมไปด้วยกุศลธรรม ในวาระสุดท้ายที่จับแน่นอยู่กับพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ ก็เป็นที่หวังได้ว่าพุ่มพวงดวงจันทร์จะไปสู่สุคติภูมิ อันเป็นที่หวังของผู้ที่ลาไปจากโลกนี้ เธอผู้มากับความมืดกับความยากจน กลับไปด้วยความสว่าง ด้วยความตายอันสิ้นสุดลงหลังจากได้ปฏิบัติตนสมกับเป็นพุทธมามกะชนที่ยึดมั่นในพระรัตนตรัย สำหรับการเกิดและการตายในทัศนะทางพระพุทธศาสนา ท่านบอกว่ามีมามืดไปมืด มามืดไปสว่าง มาสว่างไปมืด มาสว่างไปสว่าง ที่ว่ามามืดไปมืดก็คือ เกิดมาในตระกูลอันยากจนต้องอดทนลำบาก แต่เมื่อยามตายก็ไม่ได้สร้างความดีเอาไว้เลยหมกมุ่นแต่ความชั่วอย่างนี้ได้ชื่อว่ามามืดไปมืด ส่วนมามืดไปสว่างได้แก่เกิดมาในตระกูลต่ำต้องตกระกำลำบาก แต่ว่าได้พลิกผันชีวิตให้ดีขึ้นและใช้เวลาในการสร้างสมบุญกุศลและดับจิตในทางบุญ อันนี้เรียกว่ามามืดไปสว่าง ส่วนมาสว่างไปมืดได้แก่เกิดมาในตระกูลผู้ดีมีทรัพย์มีสรรพสิ่งสมบูรณ์ แต่ว่าไม่ได้สร้างบุญกุศลกลับเอารัดเอาเปรียบสังคมทำเรื่องให้ประชาชนเดือดร้อนทั้งส่วนตัวหรือว่าส่วนรวม โกงกินลุ่มหลงในลาภยศต่างๆตะกระตะกรามกอบโกยไม่นึกถึงบาปบุญคุณโทษ ครั้นเมื่อตายไปก็ติดอยู่ในความชั่วทั้งปวงอันนี้ได้ชื่อว่า มาสว่างแต่ไปมืด ทีนี้มาสว่างไปสว่างก็ได้แก่เกิดมาในตระกูลสูงแล้วสร้างสมความดีมาตลอดชีวิต เวลาตายก็ตายไปด้วยคำสรรเสริญ เรียกว่าเกิดมาสว่างไปสว่าง สำหรับพุ่มพวงดวงจันทร์นั้นเธอมามืดแต่ไปแบบสว่างมีแต่คนสรรเสริญทั่วไป ครับโลกธรรม8ประการนี้ ผู้ใดทำความเข้าใจได้ว่าชีวิตคนเมื่อมีลาภก็ต้องมีเสื่อมลาภเป็นของธรรมดา มียศก็ต้องมีเสื่อมยศ มีสุขก็ต้องมีทุกข์มีสรรเสริญก็ย่อมมีนินทาเป็นของคู่กัน อันนี้ถึงจะสามารถยกจิตให้พ้นจากความเศร้าหมอง เมื่อตัวเองต้องตกอยู่ในโลกธรรม8ประการ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทุกข์หรือฝ่ายไม่น่ายินดีและไม่หลงระเริงในโลกธรรมฝ่ายสุขหรือฝ่ายน่ายินดี ดวงวิญญาณของพุ่มพวงดวงจันทร์นั้นย่อมหมายได้ว่าไปสู่สุคติภูมิเพราะว่าได้ยกระดับจิตเข้าสู่เส้นทางธรรมะก่อนที่จะดับจิตอย่างน่าภาคภูมิใจ ครับนั่นก็คือเรื่องของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ เมื่อพูดถึงชื่อของพุ่มพวงดวงจันทร์ ชื่อนี้ย่อมไม่มีใครที่ไม่รู้จักกันนะครับ สุดยอดนักร้องลูกทุ่งที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นราชินีลูกทุ่งที่แท้จริง ผู้สร้างประวัติศาสตร์แห่งวงการลูกทุ่งที่จะต้องจารึกเอาไว้ นับตั้งแต่ก้าวแรกที่เธอเหยียบย่างเข้ามาจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายของชีวิต วันนี้อาจารย์ยอดจะกล่าวถึงพุ่มพวงดวงจันทร์สาวนาแห่งท้องทุ่งบ้านดอนตำลึง อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้ก้าวขึ้นมาจากดินจนกลายเป็นดาวจรัสฟ้าแห่งวงการบันเทิงไทย ยิ่งใหญ่จนไม่มีนักร้องคนไหนที่จะเทียบได้ แม้กระทั่งเมื่อลาลับไปจากโลกนี้ทั้งที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังสุดขีด ร่างและวิญญาณของพุ่มพวงดวงจันทร์ก็ยังสามารถปลุกชีวิตของวัดวัดหนึ่งก็คือวัดทับกระดาน ที่เดิมทีนั้นไม่มีใครรู้จัก ให้กลายเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศในชั่วข้ามคืน ที่มีข่าวออกไปว่า งานพิธีพระราชทานเพลิงศพของเธอจะจัดขึ้นที่นี่ วัดเล็กๆที่ไม่เคยมีคนต่างถิ่นเหยียบย่างเข้าไปก็กลายเป็นวัดที่มีคนเป็นหมื่นเป็นแสน บากบั่นเข้าไปเพื่อที่จะร่วมทำพิธีอำลาอาลัย นักร้องที่พวกเขานิยมชมชอบกันเป็นครั้งสุดท้าย จากวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2535 ซึ่งเป็นวันที่พุ่มพวงดวงจันทร์ หรือว่าที่พี่ๆน้องๆเรียกขานว่ารำพึงจิตหานได้ลาลับไปชั่วนิจนิรันดร์ จนกระทั่งถึงวันนี้เกือบ 20 ปีแล้วนะครับ แต่เรื่องราวต่างๆของพุ่มพวงก็ยังมีให้เล่ากันไม่มีวันสิ้นสุด โดยเฉพาะเรื่องราวของรูปปั้นพุ่มพวงดวงจันทร์ที่มีผู้มีจิตศรัทธาสร้างเอาไปถวายไว้ที่วัดทับกระดาน มีเรื่องเล่าว่าสามารถแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นกันอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะเมื่อมีคนไปบนบานขอหวย มีคนรวยเพราะไปขอหวยจากรูปปั้นพุ่มพวงดวงจันทร์กันเกือบทุกงวด โดยเฉพาะในงวดที่น้องเพชรหรือว่าเด็กชายสรภพ ลีละเมคินลูกชายสุดที่รักคนเดียว ของพุ่มพวงเดินทางไปสักการะวิญญาณของแม่ที่วัดทับกระดาน พร้อมด้วย คุณไกรสอนแสงอนันต์ ซึ่งเป็นพ่อ มีเรื่องเล่ากันว่าเซียมซีที่น้องเพชร เสี่ยงได้นะเป็นเลขเด็ดที่ใครต่อใคร อยากจะรู้กันนักว่าลูกชายสุดที่รักของ พุ่มพวงเนี่ยเสี่ยงได้หมายเลขที่เท่าไหร่กันบ้าง แต่ปรากฏว่ามีการปกปิดเป็นความลับจนกระทั่งนาทีสุดท้ายจึงได้เปิดเผยออกมาว่า เป็นหมายเลข 79 เล่นเอาเจ้ามือสะอึกสะอื้นไปตามๆกันเมื่อปรากฏว่า รางวัลเลขท้าย2ตัวของสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดนั้นออกมาตรงเพง79เล่นเอาฮือฮากันไปทั่วประเทศ ก่อนหน้านี้ก็มีคนเชื่อกันว่ารูปปั้นของพุ่มพวงทั้ง4รูปที่มีคนเอามาถวายให้วัดทับกระดานนั้น ล้วนแล้วแต่มีปาฏิหาริย์ที่เชื่อกันว่าดวงวิญญาณของนักร้องสาวนี่ ไม่ได้จากไปไหน แต่ว่าดวงวิญญาณของเธอยังล่องลอยอยู่ในถิ่นนี้ด้วยบ่วงแห่งอาวรณ์ที่ไม่อาจจะตัดขาดได้ เล่ากันว่านับตั้งแต่เกิดมานั้นชีวิตพุ่มพวงดวงจันทร์หรือว่าในยามนั้น คือเด็กหญิงรำพึงหรือว่า พี่พึ่งของน้องๆ เต็มไปด้วยความลำบากยากแค้นแสนสาหัสครอบครัวของเธอต้องเดินทางรับจ้างทำไร่อ้อยไปทั่วเพื่อที่จะเลี้ยงดูครอบครัวให้มีกินไปวันๆเพราะความยากจนที่เกาะกุมชีวิตมาตั้งแต่เด็ก ทำให้พุ่มพวงดวงจันทร์เป็นนักร้องคนเดียวที่ดูเหมือนว่าไม่เคยลืมตัวหรือว่าเกลียดกลัวคนอื่นจะล่วงรู้ถึงชีวิตในปูมหลังอันยากจนของตัว ตรงกันข้ามพุ่มพวงกลับยอมรับอย่างน่าชื่นตาบาน ว่าแม้เธอจะกลายเป็นนักร้องที่โด่งดัง เพลงทุกเพลงที่เปิดตลาดออกไปนั้นจะต้องขายได้ด้วยน้ำเสียงและลีลาที่ไม่เหมือนใคร ทั้งๆที่ในความจริงแล้วเธออ่านหนังสือไม่ออกเลยด้วยซ้ำ พุ่มพวงเคยให้สัมภาษณ์ในรายการโทรทัศน์รายการดังช่องหนึ่งว่า เวลามีครูเพลงแต่งเพลงให้เธอร้องอัดแผ่นนี่ ทางบริษัทเขาจะต้องอัดใส่เทปมาให้เธอเปิดฟัง แล้วก็ร้องเอาตามนั้นเพราะถ้าหากเขียนมาเป็นตัวหนังสือ รับรองว่าวันหนึ่งเธอก็ยังอ่านไปไม่ถึงครึ่งเพลงเพราะว่าเธอสะกดทีละตัว นี่คือชีวิตจริงของพุ่มพวงดวงจันทร์นักร้องสาวคนเดียว ที่มีคนเชื่อกันว่าวิญญาณของเธอที่ล่วงลับไปแล้วจากโลกนี้จะไม่มีวันทอดทิ้งคนยากคนจน อย่างพวกเขา และนี่คือเหตุผลอย่างหนึ่งนะครับ ที่เคยมีคนถามอาจารย์ยอดว่า ทำไมพุ่มพวงถึงได้เฮี้ยนนักในเรื่องการให้หวย ผมก็ตอบแต่เพียงว่าอาจจะเป็น อันเนี้ยเป็นจุดสำคัญในเรื่องของจิตวิญญาณเพราะว่าชีวิตพุ่มพวงเนี่ย ฝังลึกอยู่กับความลำบากยากจน เพราะฉะนั้นจึงมีความเห็นอกเห็นใจ คนยากคนจนรู้ถึงความลำบากลำเค็ญเป็นอย่างยิ่ง อันนี้ ก็เป็นอาจจะเป็นอีก อย่างหนึ่งที่ทำให้หวยของพุ่มพวงเนี่ย แม่นยำเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนยากคนจนทั้งนั้นที่ไปขอหวย ความตายของพุ่มพวงยังเป็นปริศนาที่มีคนบอกว่าเธอตายเพราะถูกคุณไสย เธอตายทั้งที่ยังอาลัยในอีกหลายเรื่องที่ยังไม่สามารถจะสะสางได้ ที่สำคัญก็คือเธอตายก่อนวัย และตายแบบที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่านอนตายตาไม่หลับ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีในหมู่ผู้ที่นิยมทางไสยศาสตร์ว่าผู้ที่ตายจากไปในลักษณะแบบนี้ ดวงวิญญาณจะเฮี้ยนแล้วก็จะล่องลอยอยู่ในโลกนี้อย่างมีห่วง ซึ่งพุ่มพวงก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจึงมีคนเชื่อกันว่าถ้าหากว่าพวกเขามาขอในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา วิญญาณของนักร้องสาวผู้นี้ก็จะไม่มีวันที่จะทำให้พวกเขาต้องผิดหวังอย่างแน่นอน ไม่มีใครทราบเหมือนกันว่าใครคือบุคคลแรกที่เดินทางไปยังวัดทับกระดานเพื่อบนบานขอหวยกับดวงวิญญาณของพุ่มพวงดวงจันทร์ แต่นับจากวันที่มีการพระราชทานเพลิงศพของเธอที่วัดแห่งนี้ จนกระทั่งครบรอบ1 ปี ซึ่งบรรดา ศิลปิน รุ่นพี่รุ่นน้อง แม้แต่เงาเสียงพุ่มพวงตัวจริงก็คือยุ้ยญาติเยอะ เดินทางไปยังวัดทับกระดาน ในวันระลึกถึงวันครบรอบการตายของเธอนั้นเราก็พบว่ามีดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัยมากมายมาวางกองเอาไว้ เพื่อบูชารูปปั้นของเธอที่วัดแห่งนี้ พุ่มพวงดวงจันทร์กลายเป็นที่พึ่งทางใจ ของคนยากคนจนที่ไร้ความหวัง เคยเดินทางไปที่วัดทับกระดานก่อนวันหวยออกเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับ เคยพบว่ามีผู้คนจำนวนเป็นพันที่คราคร่ำอยู่ในวัดเฝ้าวนเวียนเสี่ยงเซียมซีจากรูปปั้นทั้งสี่ของพุ่มพวงอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย หลายคนก็แอบเอานิ้วมือไปถูภาพของพุ่มพวง ซึ่งเป็นภาพในวันรดน้ำศพที่ขยายจากหน้าหนังสือพิมพ์ ถูกันอย่างเอาเป็นเอาตายเพราะว่าเชื่อว่าจะทำให้พวกเขาได้เห็นเลขผุดขึ้นมา แม้กระทั่งต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้นอยู่ใกล้รูปปั้นพุ่มพวงทางด้านสระน้ำก็มีคนเอาพวงมาลัยไปคล้องเอาไว้มากมาย มีหลายคนกำลังถูเปลือกต้นไม้อย่างตั้งอกตั้งใจ แล้วก็มีป้ายเขียนเตือนสติของผู้ที่จะมาหาเลขเด็ดไว้ที่ใต้ต้นไม้ว่า ห้ามใช้ไฟเทียนลนเพราะกลัวต้นไม้จะตายซะก่อน มีผู้ชำนาญงานในการขอหวยท่านหนึ่งก็บอกเคล็ดทีเด็ดในการขอหวยกับรูปปั้นพุ่มพวงบอกว่าถ้าหากอยากจะเสี่ยงด้วยเซียมซีทางเดียวที่จะทำได้ก็คือให้เสี่ยงเขย่าเอาจากรูปปั้นแต่ละรูป ได้เลขเท่าไหร่ที่รูปไหนก็เอาไปรวมเอาไปเรียงเข้ากับตัวเลขที่ได้จากรูปปั้นรูปอื่นในวัดเดียวกันนี้ แต่ก็มีคนแนะนำอีกว่ามาถึงแล้วให้เขย่าหน้ารูปปั้นคนละ3 ครั้ง แล้วตัวเลขจากไม้เซียมซีที่ตกลงมาทั้ง3 ครั้งนั่นแหละคือตัวเลขของจริง ให้เอาไปเปรียบเทียบดูว่าเหมือนกับที่เราไปเขย่าต่อหน้ารูปปั้นอื่นๆมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นก็พบว่ามีคนเข้าแถวที่จะรอเสี่ยงเซียมซีกันมากมาย เขย่ากันครั้งแล้วครั้งเล่าจากตรงนี้ไปตรงนั้นเสียงไม้ไผ่ในกระบอกกระทบกันดังรัวอยู่ตลอดเวลาที่เดินผ่าน ไม่ว่าจะหน้าศาลของรูปปั้นไหน ในศาลาการประเรียนหลังใหม่ของวัดทับกระดานก็มีการนำเอาหุ่นพุ่มพวงไปประดิษฐานไว้ พร้อมกับมีชุดเสื้อผ้าอีกมากมายที่เธอใช้ในการแสดงตลอดชีวิตของการเป็นนักร้องที่ผ่านมาเก็บเอาไว้ในตู้เพื่อให้ผู้ที่สนใจแล้วก็นิยมชมชอบเธอได้เห็น ภาพของพุ่มพวงภาพหนึ่ง ที่ น่าแปลกใจก็คือภาพ ของพุ่มพวงที่มีคนเอาทองคำเปลวไปติดบูชา จนเหลืองอร่ามเพราะว่าตามธรรมดาแล้วนะภาพแบบนี้ส่วนมากมักจะเป็นภาพของพระภิกษุสงฆ์ หรือว่าปูชนียบุคคลที่มีคนให้การนับถือมาก ซึ่งในข้อนี้พอจะบ่งบอกได้ว่าพลังศรัทธาที่บรรดาประชาชนที่เดินทางมายังวัดทับกระดานแห่งนี้ มีความศรัทธาในดวงวิญญาณของเธอขนาดไหน นี่ยังไม่ นับถึงเรื่องของ หวยงวดดังๆซึ่ง มีคนถูกกันเยอะนะ พุ่มพวงดวงจันทร์ในวันนี้ นอกจากจะมีศักดิ์ศรีเป็นถึงนักร้องผู้ยิ่งใหญ่ในดวงใจของคนไทยทั้งประเทศ ไม่ว่าคนคนนั้นจะนิยมชมชอบเพลงลูกทุ่งหรือไม่แต่เชื่อได้ว่าทุกคนไม่ว่าคนไหนไม่มีใครที่จะไม่ชอบพุ่มพวง นาทีนี้อดีตนักร้องสาวผู้ล่วงลับไปเกือบ20 ปีผ่านมาแล้วนั้น หวนกลับคืนมาสู่ความนิยมของผู้คนในฐานะที่เป็นที่พึ่งทางใจ ของคนไทยในยุคที่ไร้ความหวัง แม้ว่าตายไปนานแล้วแต่ดวงวิญญาณที่ถ้าหากว่ายังคงมีอยู่จริงของพุ่มพวง รับทราบได้ก็คงจะมีความปลาบปลื้มใจไม่มากก็น้อยที่ชีวิตของเธอนั้นนับตั้งแต่วันที่เหยียบย่างเข้ามาเป็นขวัญใจของประชาชน จนกระทั่งถึงวันสุดท้ายที่ร่างกายของเธอกลับคืนสู่วิถีทางแห่งธรรมชาติ ผู้หญิงคนนี้ มีแต่คุณ มีแต่ประโยชน์ เมื่อยังเป็นเด็ก ยังตัวเล็กๆก็เป็นประโยชน์กับพ่อกับแม่ กับพี่กับน้อง ไปร้องเพลงหาเงินมาซื้อกับข้าวกับปลาให้พ่อแม่พี่น้องได้กินกัน เมื่อโด่งดังมีชื่อเสียง ก็เป็นประโยชน์กับบริษัทแผ่นเสียงบริษัทโปรโมชั่นต่างๆร่ำรวยไปตามๆกัน และแม้เมื่อตายจากไปแล้ว เธอก็ยังเป็นประโยชน์แก่คนยากคนไร้ ที่ไม่มีที่พึ่งที่ไหนก็ไปขอหวยกับพุ่มพวงครับ ชีวิต ของพุ่มพวงเป็นชีวิตที่มีบุญเพราะบุญคือประโยชน์ครับ